ได้อ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยแบบนี้ เก็บข้าวล้มได้สะอาดแบบนี้เจ้าของนาชอบครับ อ่ะ มาดูทักษะการขับครับเก็บข้าวล้มครับผมกับเจ้าช้างเทอร์โบครับมาชมกันอีกคลิปครับผม แหมมาดูว่าพี่เขาจะเก็บไปยังไงครับ มีน้ำด้วยนะ สวัสดี FC ที่เคารพรักครับผมอยู่กระผมเอกน้ำซิ่งครับยังอยู่กับเจ้าช้างเทอร์โบครับเกษตรพัฒนาครับผม เกี่ยวข้าวล้ม <laughs> เจอข้าวล้มแล้ว รุ่นบิ๊กจิ๋วครับ โอ้โหเสียงนี่ เหมือนเดิมครับเร้าใจ โอ้โหขนาดข้าวล้มขนาดนี้ครับเก็บได้เอี่ยมมากครับ ดูครับ มีน้ำด้วยนะข้าวกับ ถึงน้ำอ่ะ โหจะเต็มอุ้มแล้วครับ เจอข้าวล้มแบบนี้ หนักใจคนขับเลยครับผม ข้าวล้มแบบนี้บอกเลยว่าช้าครับช้ามาก โอ้จะเต็มอุ้มแล้วข้าวอ่ะ โอ้ ฮึบดูฮึบ เกี่ยวนี่บอกเลยว่าไม่แพ้รถใหญ่เลยครับ เสียงเครื่อง รอบเกี่ยวรอบอะไรครับ แต่ก็เหมือนว่าจากใหญ่ย่อส่วนมาเป็นบิ๊กจิ๋วแค่นั้นเองนะ รุ่นมินิ ดูแล้วเพลินครับทุกคน ปากของเขาก็น่าจะประมาณ2 เมตรหรือเปล่า ถึง2 เมตรไหม ปากเกี่ยวน่าจะประมาณ2 เมตรครับอันนี้ประมาณนะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูอ่ะหนวดกุ้งนี่กวักขึ้นได้หมดเลยครับ ล้มยันพื้นยังกวักขึ้นมาได้อ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยแบบนี้ เก็บข้าวล้มได้สะอาดแบบนี้เจ้าของนาชอบครับ ชอบแน่นอน แกก็ค่อยๆกินไปนะครับผม นี่ซิกแซกซิกแซก สไตล์การเก็บครับ ฝีมือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนการขับ ดูเก็บได้เอี่ยมมากอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลย ดูครับไม่มีข้าวเหลือเลยอ่ะดู เก็บได้เอี่ยมมากเลยอ่ะ เล็กพริกขี้หนู <laughs> บิ๊กจิ๋วครับ โอ้แต่เดินไวมากเลยนะ ดูอ่ะการเลี้ยวหัวมุมนี่เร็วครับ คล่องตัวมาก มีน้ำนะครับ มีน้ำเลี้ยงอย่างนี้สบายเลย อู้ข้าวจะเต็มอุ้มแล้วครับทุกคน แถวบ้านกรวดก็ต้องใช้รุ่นแบบนี้นะครับถ้ารุ่นใหญ่นี่บอกเลยว่า คนขับนี่เหนื่อยครับเพราะแถวนี้เขาทำนากันเป็นบิ้งไม่ใหญ่นะครับทุกคน ไม่เหมือนโซนแถวพิจิตรพิษณุโลกนะ แถวนี้มีแต่บิ้งเล็กๆครับ เพราะว่าขนาดเนี้ยขนาดบิ๊กจิ๋วเนี่ยผมว่ากำลังพอดีเลยครับ เห็นไหมไปแป๊บเดียวก็ได้เลี้ยวแล้ว บางทีว่า ไร่นึงเจอสี่ห้องก็มีครับ ที่ผมเคยไปถ่ายพิตะมา อันนั้นหนักข้อเลยอ่ะ ผมว่าถ้าเกี่ยวโซนนี้ก็ถือว่าโอเคครับรุ่นนี้ เพราะมันมีแต่ให้เล็กๆบิ้งเล็กๆครับ ไม่มีบิ้งใหญ่ครับทุกคน เหมาะมาก ดูครับเขาตะกุยข้าวขึ้นได้ดีมากเลยครับ เกษตรพัฒนา บิ๊กจิ๊ว อ๋อ ข้าวเต็มอุ้มแล้วเป๊ะ เอ๊ะ เจ้าของนามียาชูกำลังให้ครับ <laughs> บอกว่าเห็นข้าวล้มนี่ ต้องอัดฉีดคนขับหน่อยละ ดูการเกี่ยวครับ คล่องตัวมากเลย ชอบมากเลย เก็บข้าวล้มนี่ก็ได้เอี่ยมครับ แจ๋ว เก็บได้เอี่ยมมากเลยอ่ะ โอ้โห คนขับนี่ใจเย็นมากเลยอ่ะ อู้ ฟรีเลยอ่ะ ข้าวยืนนี่ผมว่าน่าจะเดินดันได้สบายเลยนะ เล็กแต่แจ๋ว โอ้ คล่องตัว คล่องตัว ดูฝี อืด ข้าวเต็มอุ้มแล้วครับ ข้าวเริ่มโผล่แล้ว รุ่นเกษตรพัฒนา เจ้าช้างเทอร์โบ บิ๊กจิ๋ว ดูบิดตัวครับ คล่องตัว อื้อหือ ว้าบุบ สุดยอด สุดยอด ไป โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม